อ้าวโอ๊บเบิร์นเบิร์นบาดนี่ โอ้ กล้าแล้วก็งามเป็นจุกเป็นจุกเลยพี่น้องเลย หมองนี่งามจุก อ้าวโอ้พี่น้องเฮ็ดแล้วบาดนี่ โอ้ เอาเอา เอา เอาโอ๊บเบิร์นเบิร์นบาดนี่ โอ้ เอาพี่น้องให้มากครบ ติดต่อด้วยอีกคลิปสองเนาะพี่น้อง ก็ยังอยู่ ให้อยู่หน้าของน้องพรเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะ อ๋อ เอาก่อนอื่นก็กราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อเพื่อนพี่น้องที่เบิดผู้ทุกคน เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศทางเหนือก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าเนาะพี่น้อง เอายังติดตามชีวิตติดดินของน้องพรเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ แต่เพราะว่า อันไทยนี่แล้วไว้อยู่พี่น้องแต่ว่าอันดำน่ะติ สิแล้วมื้อใด อ๋อ เออโธ่ เบิดเบิดโอ้ อืม ทางคุณคือสิลงบ่ได้เลยจะตม พี่น้องเอ้ย ถ้าลงนี่คือยำสิค้าตามเบิ่ง อ๋อ โอ้ ครับ หัวเก่งหัวควายไปพี่น้องเอ้ยรถก็ได้ ฟังแต่เสียงแน่ผู้ เสียงเป็นดังโอ๊กโอ๊ก เอ๊บ อืม เอาตัวนี้นี่ เอ้ย เฮ้ยเอา เอาสบายดีนะ เนาะดูทีนี่ ฟังแต่เสียงรถพี่น้องจนนัก อ๋อรถไถพี่น้องเอ้ยคนไทยปานว่ารถฟอร์ด พี่น้องเอ้ยลึกลึน ขนาดว่ารถ นั่นนี่นี่ สภาพบ่ค่อยนั่นปานใดเด้นี่ โอ้บ่ธรรมดาดิ เนาะพี่น้อง แล้วก็ นานี่ก็หาชีวิตสองปีเพิ่นน่ะเนาะ ตามที่น้องพรบอกให้ฟังเลยพี่น้องปีกายนี่นั่นดำ แต่ปีนี้แต่ก่อนเป็นเดินเพิ่นว่า เนาะแต่ก่อนเป็นเดินแบบนั้นนะพี่น้อง ก่อนหน้านั้นนะ หาชีวิตได้สองปี อ๋อ และไอ้นี่ก็ยังพี่น้อง มือไหนแล้วเพิ่นสิแล้ว <laughs> เขาก็ต้องโอ้ถ้าว่ามันให้หน้าเพียงเขาต้องสีงามเลยพี่น้องไปดินนั่นนี่ แต่ว่ามันบ่เพียง มุ้ยน้ำน้ำมันเถิด ลุงหนวดไทยซอห้อมเลยกัน อย่างตายเอาก็ได้แบบ <laughs> เอา เอาแบบมองประตูเราพุทธเช้านี่พี่น้องกัน เอาบาดเปิดภาพมาทีมาอยู่ตรงนี้แล้วบาด ว้าตัว แล้วจะมาแล้วคือ เดี๋ยวสบายดีเด้อ โดยโดยสบายดีเด้อเงยเด้อ โดยอ่า พักดี พร้อมเพียงเคียงหน้ากันเนาะนี่โอ้ยเพิ่นได้ได้ผู้ซอยมาตั้งแต่ทางไหนนี่ ฮะ ผู้
ไปบัดเพิ่มน้อย
โอ้เป็นสาว
เออ
อ๋อน้อง น้องของแม่เจ้าป่ะ
เออ
โอ้
ขายอยู่บ้านเถิดน้อย
โอ้เราจะมาเทิมน้อย โดยโดยทั้งนี้ใช่ใช่ มึงอ่ะเอ้ยเว้ยนั่นน่ะ ตา คุ้มเนาะเขาก็ดีพี่น้องสบายดีเด้อน้องเด้อจักแม่นผู้หญิงจักแม่นผู้ชายพี่น้องบ่เห็นน่ะ เออ เนาะ มันคือสิอายกล้องบ่ ว่านี่ใดพี่น้องเว้ย อืมคือเหตุขักแท้คือ เอ้าเว้ยเสียงรถไถเนาะ อังอกเขาพี่น้องเลย มันเข่าแล้วบ่คือ เรียบร้อยเนาะ
ยัง
ฮะ
ยัง
ยังไม่ได้กินเลยอยู่ ปั๊บ ดึกเถอะ เอาติดไม้นะจากบาท
ติดกันแหละนะ
ไหน
ติดกัน
เอา เขายังไม่ได้กินกัน กินขนมห้องท้องก่อน พี่น้องเลย
เลยขอบใจหลายๆเด้อ
โดยโดยโดย
มาแต่งสุมึงติลูก
อ่า อ่าเนาะ มันสะอาดกันล่างเงาเลย
เลย
เนาะอ่าให้กิน
ป่าไว้นี่ก็
อย่าเมื่อยเป็นลมพาให้หน้าเด้ เซ็ตงองเด้ <laughs> เอ่อ แล้วจังมัดแต่นอนนี่
ไม่ได้นับเลย
ยังไม่นับอยู่
เลย
อืมสอง ตำรวจบางคนพี่น้อง สี่หก แปด สิบสิบสองสี่ หกสิบแปดเก้า สอง ให้ใช่สอง มัดพี่น้องเว้ย อืมครับคือ คือลกผู้เดียวได้จังมัดนะคือ
ได้ประมาณ
อันนี้รวมกันได้หนิเนาะ รวมกันหลายคน
เลย
เอ้า เป็นยังไงนะ เออคือเห็นแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ย เฮ้ยกินข้าวตามพรคำ เออ โอ้มันสิพ่อไอ้บอกล้าเจ้านี่
บ่พอ
ฮะ
แต่ มันตู้เห็ดปีกายที่ยังพอได้
โอ้ยปีกายนี่พอ
เลย
อืม พี่น้องกล้าเพิ่น กล้ามากล้ามันก็ตะออกตะออกตะเอะ เป็นกับพ้นนั่นแหละ <laughs> กามันน้อยเนาะ
เลย
กามันสั่นพี่น้องเว้ยมันก็เลย มัดอันนั้น นั่นบ่ได้เห็ดมัดใหญ่บ่ได้เนาะ
เลย
อากานี่นี่ดำนั่นเบิดเด้ มันอันน่ะมันบ่ได้เป็นกีบ อืม มาโลกข้างนี่ดูบ่เห็นหน้าเห็นตาเด้ หันหลังใช่ เนาะ อันนี้เลยสะใช่เดี๋ยวเบิ่งดู เออ โอ้ยเนาะผู้สาวซ้ำน้อยนี่ก็ได้พี่น้องเลย โอ้คุ้มกักดี เนาะ มาจะใช้จ้ะนะ ฮะ มาเทอมน้อยโอ้ยเบิ่งหน้าเบิ่งตาเอาหมอให้อันนี้ชี้เป็นเบิ่งดูฮะเพิ่นจะ อัน ป้าลุงเพิ่นจะเห็นอยู่บ่จักเนาะเอ ย พี่น้องเลยเป็นด้านดำเป็นตกประเทศเวียกเนาะ เรื่องธรรมดาพี่น้องเลย ทางนั้นเนาะโอ้ทางพุ่นกะมี ถามว่า ตั้งแบบที่แดดมามันสิบ่เหี่ยวบ่นี่
เอาไปแส่น้ำก่อน
เออ มาลุ้นกันพี่น้องว่าเพิ่นสิลกกล้าแล้วว่าแฟงได้ได้นี่ เฮ้ยเอาน้องขนมไปน้องเพิ่นกินเด้อ จนเราเมื่อยแล้วหิวข้าวหิวน้ำเด้อได้กินด้วยด้วย
อืม
เนาะ อืม ลุงหนวดกับฮู้ว่าเพิ่นมากันหลายคนพี่น้องเลย ลุงหนวดก็เลยซื้อมาสามสามก้อน ตอนแรก คิดว่ายันแต่มีสองคน <laughs> ขากนี้ น้องเพิ่นมาซอย หิวข้าวหวานนี่ คิดว่าสิ คิดว่าสิอัน ได้บ่จักห้าสิบมื้อนี้เนาะ
จาก
ได้แล้ว
จากมือ
มื้อนี้แหละ
ไม่ได้ดำ
อ๋อมื้อนี้บ่ได้ดามเลย
เลย
หักไทยไว้สิบ่นี่นะ
เลย
เอ
มืออื่นพุ่น
อ แล้วมันสิบ่แข็งบ่ซะถึงว่าฝนตกใส่นี่
แข่งกระดำนะเห็นจังได๋ เพราะว่าน้ำบาวเราสินอนนา นอนนอนนาแล้วเราเมื่อไถให้ซื่อ
อืม อืมอืมอืม ที่ว่าบางทีอาจจะแบบฝนตกลงมาใส่เลยจะแบบแข็ง คือหน้านุ่นหนวดนี่โว้ฝนตกมาใส่นี่ว้ายเจ้า
แข็ง
ดำนี่ครับรุ่นน้ำไม้แทงเอาพวกแล้ว ว่าง่ายๆนี่ ก้านหู้ว่าเข้าสายพันธุ์ยังนี่
บ่ฮู้
หมู
เลย
โอ้หมูตามเคย อ่าตัว ลกไปดำมืออื่นเนาะ มือนี่ดำหน้าพี่น้องเลย มันนี่เตรียมการลกกาไปก่อน แต่ว่ามืออื่นนี่ มาลุ้นกันอีกที ว่าสิแล้วหรือบ่แล้ว ลุงหนวดคิดว่าบ่แล้ว <laughs> ตอนมารอบแรกได้จากมัดนะสามมัดเนาะ
เลย
วันนี้ก็มี พรคำมีนาสาวมาซอย ท่านนั้นก็เป็นน้าบ่าวพี่น้องเลย ไถนา
โอ้ย ติกติยามาคือ
พักกันนี้สัตว์ตรวจ หน้าตีนบ้านคักอยู่พี่น้องเลยเพียงแต่ว่าหน้ามันบ่เพียง ถ้าหน้าเพียงก็ จะได้หลายเข่าหลายสอบเติบอีดอก นี่ สูงคงเดิงนี่เนาะปกติมันเลย <laughs> แจนี่พระจะมาดกมันนี่ ฮะ
พรคำ
เจ้า
พรคำ
พรคำ
เลย
โอ้แล้วขึ้นไปย่ายอยู่พุ่นมัน สงสัยมันนั่นเลยนี่ ผลโลกมันมันมันอ่ามันโปรดได้เนาะ
เลย
มันดึงขึ้นมาแบบเป็นงูนเป็นงูนได้ได้เพิ่น มันอ่ามันมันถึกดินเหนียวๆนะพี่น้อง
มันเหนียวร้อน
อืม มันเหนียวอย่างแบบมันก็ โลกยากคามิน่ามันดีใครอยู่เนาะ คามิน่ามีโลกง่ายอยู่พี่น้ำนี่ กล้าแล้วก็งามเป็นจุกเป็นจุกเลยพี่น้องเลย มองนี่งามจุกนี่ <laughs> กล้าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ
เลย
กล้าโดยธรรมชาติเลยพี่น้องเลย ถ้าว่าใส่ปุ๋ยก็สิ งามกว่านี้อยู่ อ๋อยอมใจแต่ว่าเพิ่น สักดูมองแล้วพี่น้องเลย มันมีคนมาเพิ่มแล้วมันนี่ เอ้าอันผู้อันโลก้าเป็นไปใช่ไหมนะ
ไปเอามังแตง
แต่บักแตง
เลย
โอ้พากันไปให้บ่น่ะ
เลย
อืม พากันไปให้พี่น้องเลย เอาเอา สร้างมันกลับมาเลยเนาะ น้องไอ้สร้างคนหาจิมา
มาหรอวะ
มาแล้ว
ใช่
ตาเดี๋ยวเมื่อพุ่นเด้อ ในโลก้าเด้อจังหน่อยเมื่อพุ่นเด้อ
เลย
อ๋อป่านนี้เนาะพี่น้อง สร้างขึ้นมาเลยไปเบิ่งสร้างก่อนว่าเพิ่นสิ เนี่ยใดเนาะพี่น้อง อืม อย่างนี้บานจุ่มอย่างนี้เป๊ะๆอยู่ อ่า ยะเอ้ย เอ้ย เอ้ย อ่า ยังอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ
อันนั้นเจอมันเยอะเนาะ
เว้ยปะบัดขนาดกันตะดากันตะกันไปว่าแล้วกันเยอะ
โอ้
โอ้ย อันอันให้เกียมกูไหม
เอาน้องพอด เอาเอาเอาเอ็มร้อยให้สร้างมันนะ
ระบาย
ให้มันเติมพลังก่อน
เนี่ยเรื่องนี้เรื่องนี้ไปไหม
อืม ให้มันเติมพลังให้มัน
เออตะลือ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 
เออ อ้าวบาน ถือว่า มุงไปเสร็จสิ้นแล้ว อ่าหกแผ่นเนาะ
แม่น
บกมาทางสร้าง บาดีเด้อไอ้สร้างเด้อโดยโดย
จะจะจะไปจะไปดี
อ๋อมุง ตอนแรงว่านี่เนาะ
แม่น
อืมแต่เป็นได้คือว่าตะกี้ว่าบริษัทได้ยัง
เอา เพิ่นพิดว่าบริษัทตัดเขาตัดเขาเพิ่นว่ายัง ยังเอายาวผมก็บ่เอาเขาว่า
อ๋อ
บ่เฮ็ดตามอันนั้นตามข้อยก็บ่เอานำนะ
ไทยได้ยาว
ว่าเพิ่นจะเฮ็ดแล้วแล้วแล้วเขาบ่ได้เขาว่าเสียข้อยข้อยเฮ็ดอันนี้จักเท่าใดปีแล้วเขาว่า
อ๋อ อ๋อ อยากเฮ็ดหาแล้วบ่ได้เนาะมันต้องมาตรฐานแม่นบ่
โอ้ เฮาเฮ็ดเฮ็ดบ่แม่นสิว่าเฮ็ด หาแล้วแล้วมันของพื้นผู้ไกลของเอื้อยของน้องเอง
โดยอย่างหนึ่งเสียชื่อ
เออเฮาบ่มีเงินมีคำเฮาก็คือว่าแล้วเฮาช่วยส่ำเฮาช่วยได้
อืม เพราะว่าสิ เฮ็ดนั่นเสียสร้างเลยเนาะ
แม่นแม่น
พี่น้องเว้ย อ๋อแต่ว่าฟองอ่ามันบ่ใช่ว่าเอาไว้ว่าไม่ตอนนั้นแซมหลังว่าเป็นอ่าเป็นพัดลมน่ะ
แม่นสิใส่ จังว่าใส่ใส่แล้วก็คือว่าเพิ่นว่าเนาะเฮาเฮาเว้ากันแต่ก่อนหาเส้นบ่เพิ่นให้ออกว่า
อืม
ว่าซั่นบ่
เอาไหน
เอาออกหัวมันฮะ
หัวมันนะ
แม่น
ว่าเด้อนี่
ตัวซนอันนั้น
ตัวนี้ลุงหนวดกับบ่ฮู้เด้อ
เอ่อแต่ว่าก็
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้คุยกับลุงหนวดเด้
เออ
เพิ่นคุยกับทางบ่าวลีลุงเฮิม
เออแต่ว่า
ว่าลุงหนวดก็ตัวนี้บ่ฮู้นำพี่น้องเนาะว่าออก
เออ ถ้าเพิ่นว่าออกยาวเฮาก็ เฮาสิประมาณคันออกยาวหรือรอยันลมมามันก็ยันมันพับขึ้นนะ
อืมอืมอืม
ประมาณจังต่ำสิบเซนเอ้าขนาดก็เนาะ
ใช้เบิ่งนี่
ตัดเข้ามาอีก
ตัวนี้นุ
ตัดเข้า
มันสั่นโพดติจะว่าได้ใด
มันยาวตัวมันออกยาวตัวนั้นก็เศร้าเลยพอออกเศร้าแล้วตัวลุมนะ
ไปเบิ่ง
เลือดมันตัดยาวเด้
เออ
มันจะตัดเข้าอีกฮะ
ได้อยู่แล้ววะซั่นนี่ก็
ฮะ
ได้อยู่แล้ววะ
มีแต่คันน่ะมีแต่คนจะตัดเพียงให้มันเพียงกันเลยก็แล้ว
ก็ประมาณนี้แหละ
เออ
เนาะพี่น้องที่ว่าได้ใด มันก็กับคิดหลายมันก็คิดได้เนาะ ก็ คือเห็นแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนี่คือจังว่าประมาณนี้
ก็
เลย
มันเป็นเป็นไปได้ก็ยังให้งามมันเลยเพียงแล้วนะ เพียงอันนี้แล้วก็เอาอันนี้เด้อันลบนี่มาใส่
แม่น อ๋อ
มันจะคักกว่าเพราะว่า แบบที่หัน มันจะพ้นพระมาแต่มันจะเข้ามันมันย่อยได้แหละ
อ่าอ่าอ่า
เฮ็ดช่วงนี้หั่นต้องใส่ลบลบข้างหน้านี่ตัวลุ่มมันบ่ลบก็ได้อยู่ลุ่ม
โดย อืม ครับ แต่ว่าที่นี่มีลบอีกหนึ่งบ่
เออธรรมดามันมีลบอยู่แล้วแต่ทางเพิ่นอ้ายเพิ่นซื้อมามีแต่ลบข้าง
เอ
นั่นแหละ
อ
เอาก็เฮ็ดตามเพิ่นนั่นแหละ
ว้า เออก็ตามที่ เจ้าของงานเพิ่นสั่งแหล้ว เพิ่นสั่งให้ใดกันเนาะ
แม่นๆ
เออ อันนี้ก็ เป็นทั้งเจ้าของงานเป็นสั่งออกมาแบบใดแบบนั้นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ตัวนี้ก็ลุงหนวดกับ มาเป็นคนสั่งงานพี่น้องเลย <laughs> เป็นทั้งลุงเฮิมกับเบาลี่ ลุงวัตูนบ่
บางคนก็บ่ฮู้กันนะนี่แหละข้อยก็เฮ็ดนำนำเพิ่นพู้นแหละ
เออเพิ่นสั่งงานน้ำน้ำน้ำ
น้องเคยเพิ่น
น้ำน้องเขยเจ้าเนาะ
แม่น
อืม
ข้อยก็บ่ฮู้แหล้วข้อยก็มีแต่ว่า
อ่าอ่า
เพิ่นว่าเฮ็ดตัวนี้ข้อยก็เฮ็ดนำ
อ๋ออ๋อ
เออแต่ว่าคันแบบบ่มันบ่บ่จบบ่งามในหูตาข้อยก็บ่ไล่เอานั่นแหละโอ้ย
เออกะเฮ็ดให้มันเกลี้ยงมันก่อยแล้วเนาะ
นั่นแหละ เออข้อยก็บ่ไล่เอานำแหล้วจังใดก็
พี่น้อง อืม เอาส่วนที่มันงามมันจบมันงามแล้วใส่เนาะ
แม่น
นี่ใดกะ โอเคแล้วพี่น้องงามเลย เอาลึเอาลึเลย เนาะ เนาะเนาะคือเนาะ เอาลึได้ทำนี่กันเนาะ ทำนี่ก็ดีใจเลยเนาะ อืม
นี่คือตัดส่วนให้มันเพียงโต คือว่าละแผ่นอลูซิงก์โตมันตัดบ่ได้อะไรก็มี
ไม่ค่อยเฮียแต่ว่าอันหนึ่งวะ
เอา
อ้าวโนมาเฮีย
บ่แม่นบ่นำหามันบ่
เอาแล้ว
เอาไปหาใหม่อย่างได้บัดนี้นะหาใหม่อย่างได้
เอา ไม่ขอรุดออกตอนใดเนาะนี่
เดือนแปด
เดินตอนเข้าป่าบ่ล่ะ
บา
อู้
ก็แม่นเนาะ โอ้ยบาเลย
โอ้ยไปหายากเด้ หนวดเด้บัดนี้เด้
อืม เกิดเรื่องแล้วไม่ลุงหนวดเฮีย
มันไม่ถึกๆได้ใหม่ก็ได้
แมน อ๋อ สิเห็นบ่เนาะบานี่ ลุงหนวดพอเข้าไปป้ากี่นี่
เออ
แต่ว่าอยู่ว่าอยู่พุ่นบ่เนาะบ่ได้ไปเบิ่งว่ะ
เออไปหาไปหาซื้อเพิ่นนั่นแหละ
เออ
เออไปหาใหม่ได้บัดนี้
ออนกับปัญหาบอลประทายก็ต้องปอดได้ยัง
นะมองมองลุงหนวด ไปอันไหนกินนี่ ยิบอยู่หินทางนะ
ตกมุกตกใจเลยเถิบเนาะ
เออโอ้แพงอยู่เด้
มันได้เสียแล้วก็หายากเลยเนี่ย
อืม
เนาะ
อ่ะเนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้สร้างเพิ่นก็ได้มาแล้วพี่น้องเนาะ มาเพิ่นก็เริ่มเริ่มการ กำลังสิ ขึ้นตอนนั้นพี่น้อง
เมื่อไปน้องก็บอก
อืม
จนหน้าก็บอกจุก
อ่าอยู่ดีมุกดีใจน้ำน้องเพิ่น ว่านี่ อ่าเอาลุงหนวดก็จะขอจบคลิปปิดคลิปไปเด้อพี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้ามีแต่ให้ทั้ง ลาพรเนาะ สวัสดีทั้งป้าลุงโดยเป็นดีใจเลยเนาะทำนี่กันเนาะ
เอาไป
เลยเลย
เออไปไหนเจอไปไหน
ฮะเนาะพี่น้องกาขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องที่วัดสุขุทุกคน ที่เข้ามาติดตามนะครับส้มให้กำลังใจกับทางลุงหนวดเนาะ พบพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี